เบาหวานที่คุณยายเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ มันเป็นเบาหวานชนิดที่สองนะคะ เบาหวานเนี่ยมันมีสองชนิด
ค่ะ
มีชนิดที่หนึ่งกับชนิดที่สอง ซึ่งชนิดที่สองเนี่ยมันก็เกิดจากที่ว่า ฮอร์โมนตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าอินซูลินเนี่ยนะคะ ที่ผลิตที่ตับอ่อนเนี่ยนะคะทำงานไม่ดีนะคะ ก็เลยทำให้มันไปดึงน้ำตาลเข้าตับเอาไปใช้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็เลยทำให้คุณยายเป็นเบาหวานขึ้นมา
ค่ะ
นะคะ คุณยายเข้าใจว่ายังไงบ้างนะคะ เบาหวานที่คุณยายเป็นเนี่ยเป็นประเภทไหนนะคะ
ประเภทที่สองค่ะ
อ่า ประเภทที่สองนี่มันเป็นยังไงนะคะ
บอกว่า ยายไม่ค่อยรู้
คุณยายฟังไม่เข้าใจเหรอคะ
ฟังไม่เข้าใจ
อ๋อเหรอคะ โอเค งั้น อ่า เอางี้ เบาหวานที่คุณยายเป็นเนี่ยนะคะ มันเป็นประเภทที่พอเรากินข้าวเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ ร่างกายเราเนี่ยมันเอาน้ำตาลไปใช้ไม่ได้
ค่ะ
มันก็เลยทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยมันสูงขึ้น
ค่ะ
นะคะ มันก็เลยทำให้คุณยายเป็นเบาหวาน
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญของเบาหวานก็คือมันเป็นแล้วมันรักษาไม่หาย
ค่ะ
เนาะ แต่มันควบคุมได้
ค่ะ
นะคะ คุณยายกังวลไหม
ก็กังวลอยู่
กังวลอยู่เนาะ เออ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ ก็อยากให้คุณยาย ผ่อนคลายความเครียดลงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วแม้ว่าโรคนี้มันจะรักษาไม่หาย
ค่ะ
แต่เราสามารถควบคุมน้ำตาลเนี่ยให้มันลงมา
ค่ะ
ที่ระดับปกติได้
ค่ะ
นะคะ โดยการกินยาตามที่หมอสั่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดูแลตนเองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารนะคะ
ค่ะ
การออกกำลังกาย
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะคะ มันก็จะทำให้น้ำตาลเนี่ยมันลงมาได้
ค่ะ
นะคะ แต่ถ้าคุณยายนะคะ ควบคุมน้ำตาลไม่ได้
อืม
มันก็จะทำให้คุณยายเนี่ยเกิดโรคแทรกซ้อน เช่นติดเชื้อนะคะ
ค่ะ
อาจจะต้องตัดขา
ค่ะ
หรือเอ่อมีโรคหลอดเลือดสมองอุดตัน
ค่ะ
โรคหัวใจ เป็นโรคไตวาย อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือคุณยายต้องควบคุมอาหาร
ค่ะ
นะคะ ปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารใหม่นะคะเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อไป
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ